ละน้อ แล้วฝนเอ๋ยเพิ่นว่าฝนเดือนเข้าตกลงมาน้ำท่วมแข้ง พวกชาวนามี เลี้ยวเห็นเขานอกกองคุงขันเขียวกัว แม่นตัวนา ขันเขียวกัว แม่นตัวนาโอ้ย โอ้ยโอ้ยนอโอ้ย ละนา ละมาบัดนี้ฉันจะพันละนาเขาของกินเลี้ยงปากมีประโยชน์บ่น้อยหลายล้นได้เนกนั้นครั้งแรกนั้นขั้นสีขาวเป็นการลำนำออกเป็นนิทานเรื่องจันยาเขาตั้งแต่เข้าหลังพุนหลายปีขามลวงหลายสมัยพระเจ้าองค์ลำเจ้าเล่าคุณ นี่ละต้นเขาสิเกิดหัวที่เมียได้ฟังคำผัวเราว่าจะไว้ เมียได้ฟังคำไทยผัวแพงน้อตามโต สิเป็นผู้รับเลี้ยงผัวแก้วสวยสู้จากชาตินั้นไล่ลูกสงสารผัวได้เป็นโพธิญาณยอดคนน้อข้าวนั้น ภรรยาเป็นเขามีมาแต่ปางก่อนนี่ละตอนสิเว้านำเขาว่าสีดิงเขาจังเลี้ยงพวกตัวคนมาคำทั้งศาสนาต่อมา นอภายซอย ค่อยฟังวัตถุเขามีมาเจ็ดชื่อพากันจำชื่อไว้ทุกท่านเด้อผู้ฟัง ชื่อหนึ่งนั้นมีนามว่าสารณะ สองนางศรีวคะ สามนางผู้กัสสะสี่นางศรีวสกาห้านางเทพาหกนางโกสนาผู้มีจัญญาเขามีมาเจ็ดชื่อนางโคสุกต่อไทยผู้เขาว่าซื้อหลังให้เจ้าตั้งฟังเบิ่งตอนไป จะไปหลายมันยาวเรื่องขอนหลายส่วน แล้วมีหลายขอนเขาโพเฮาขามลวงคนทั้งปวงเจอไว้นำเขาว่าสีลิง ปักกแง่ปักตั้งแต่เจ็บกบแล้วก็มีคาถาว่านำไปพร้อมฟังกระจอมซุ้มเจ้าซุ้มเฮาเกิดใหม่บัดหาเบือตอนนี้ฟังไว้ว่าสู่คน ผู้เฒ่าสอนสร้างไว้มาเริ่มแรกปักดำทำให้เป็นพิธีทองของดีคุณคำ ปักดำนั้นหัวที่เริ่มว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดถือไตให้เอาเราให้ไก่โตไปเลี้ยงผู้ใดถือพระแม่นางธรณีให้เอาผ้าหวานหมากสีคำยาสีกอบขันหายกขึ้นใส่หัวแล้วก็ว่าสาธุสาธุ สาธุเด้อผู้ขาปักต้นหนึ่งให้ผู้ขานั้นได้แสนหมื่นมาเฮือ ปักต้นสองต้นได้เสียให้ผู้ขานั้นได้ ปักต้นสามขี้อายกลายเป็นดีปักต้นสี่ให้ไล่ละโลกีและพยาธิปักต้นห้าอย่ามีกกหายปักต้นหกกินยาบกจกยาลงปักต้นเจ็ดให้มีเงินคำแก้วเหลือถุงดอกล้น นี่คือความผู้เฒ่าเพิ่นจ้าเว้า แม่นแต่เดิมเพิ่นจ้าเว้า แม่นแต่เดิมโอ้ โอ้ยโอ้ยน้อโอ้ย ละนา อันนี้มันประวัติเขา จังได้เลี้ยงคนมาผ้าคนใหญ่ เขาน้อยก็มีแห้งเขาหลายก็มีแห้งเป็นบ่อีพีว่าจะได้เขาพะนะว่า
เข้าสวมขี่นะ
เขาส่วนขี่ว่าไปน้ำหลด <laughs> เอา เมื่อนี้ก็สิเป็นบุญเป็นท่านขึ้นมาได้ล่ำไปผู้บ่าวกำลังนั่งฟังล่ำอยู่